Hi Hi อยู่ถึงลอนดอนกันแล้วค่ะ Go go กันจ้า
This is London Paddington.
ไฮปาร์คในเช้าวันอาทิตย์ที่แดดออกนะคะ สุดปังพระราชวังบักกิงแฮมข้างหลังเรานะคะและวันนี้มี marching นะคะอยู่ข้างหน้าพระราชวังบักกิงแฮมอะค่ะ ตอนนี้ถึงที่เวสต์มินสเตอร์แล้วนะคะ สวยมาก ๆ เลย นี่นะคะเมื่อกี้สามแยกตรงนั้นเดินมาอีกจิ๊ดเดียวเจอบิ๊กเบนเลย London Eye สวยอ่ะ มีลอนดอนอายอยู่ข้างหลังเราตรงนี้ สวยมากเลย Hi Hi อยู่ถึงลอนดอนกันแล้วค่ะ Go go กันจ้า
This is London Paddington.
This is London Paddington ลงมาแล้วลงมาแล้ว ฟัง The Ghost เหรอ <laughs> Welcome to London Paddington Station. Hi อยู่สวัสดีค่ะ หนาวอ่ะ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปนะคะ ข้างหน้ามีไฮพาร์คนะคะ สวย ๆ จ้า ไฮปาร์คในเช้าวันอาทิตย์ที่แดดออกนะคะ Sunny Sunday นะคะ รอข้ามถนนว่ามีม้าตรงนั้นด้วยอ่ะ อยากวิ่งเล่นกับหมาด้วยจังเลยค่ะ ดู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 มันขี้ดื้อหมากลัวเราเหรอ โอ้ยน่ารักจังเลยเป็นผู้หญิงกับผู้ชายสีเดียวกัน ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่น้ำนะคะ เราจะไปดูเป็ดดูห่านกันค่ะ เป็นวันอาทิตย์ที่แบบพาน้องๆมาถึงลอนดอนมาทำอะไรคะ เดินเล่นในสวนค่ะ ดูแดดดีมากๆเลยอ่ะ ชอบค่ะ อากาศดีมากอ่ะ น่าวิ่งเราลองไหม อากาศดี prop เยอะไปหน่อยนึงอะเนาะ iPad หูฟัง โทรศัพท์กระเป๋า โอ้ยสีสวยอะกำลังเปลี่ยนสีแต่ว่าปีนี้ใบไม้เปลี่ยนสีช้าไม่รู้เนื่องจากอะไรนะคะ มันดี มันไม่มีที่บ้านเรา
Pedal forward, you go forward, pedal back, you go back, and that's your steering, all right? You'll figure out.
ถ้าเกิดไปข้างหน้า ปั่นข้างหน้า bye bye พี่หน่อย อุ้ย ว่ายเป็นวงกลมแล้ว เย้เย้เย้วันนี้มี marching นะคะ อยู่ข้างหน้าพระราชวังบักกิงแฮมอะค่ะ เรานะคะเดินมาจากด้านฝั่งด้านหลังนะเป็น ไฮพาร์คนะคะ แล้วก็เดินทะลุกรีนพาร์คมาข้างๆเนี้ยคือกรีนพาร์คจริงๆมีประวัติของกรีนพาร์คมาเล่าให้ฟังด้วย ก็คือที่สวนเนี้ยชื่อว่ากรีนพาร์คเพราะว่าสมัยนั้นเป็นสมัยของไม่แน่ใจว่าพระเจ้าจอห์นหรือเปล่าขึ้นให้ด้วยนะคะจอห์นหรือจอห์นนะคะจอจานเนี่ยแหละเขาก็แบบเดินผ่านสวนจากพระราชวังตรงนี้เนี่ยเดินไปหาแบบนางสนมอะไรอย่างเงี้ยผ่านสวนนี้แล้วคราวเนี้ยที่สวนเนี้ยก็มีดอกไม้เต็มเลยเขาก็จะเก็บดอกไม้เนี่ยไปฝากแบบฝากสาวๆของเขาอันเนี้ยก็ฝากนางสนมอะไรอย่างเงี้ยแหละ วันหนึ่งพระราชินีจับได้ ก็เลย โกรธก็เลยส่งกริ้ว เลยให้คนนะคะมาถอนดอกไม้จากสวนนี้หมดเลยสวนเนี้ยก็เลยไม่มีดอกไม้นะคะก็เลยชื่อว่า Green Park เดี๋ยวจะให้ดูมี marching นะคะ อันนี้ Bad Romance เป็น marching Bad Romance น่ารักมากๆเลยข้างในเป็นเหล่าทหารนะน่ารักคนเยอะมากวันนี้วันอาทิตย์ที่แดดดี เราจะเข้าไปถึงไหมไหนไปดูซิ ตอนนี้เรายืนอยู่แถวหน้านะคะเขาบอกว่าเดี๋ยวไอทีมทหารที่เล่นดนตรีค่ะกำลังจะออกมาค่ะอีกประมาณ5 นาทีนะคะเราก็ยืนรอนะคะ แม่ข้ามไป ข้ามไปได้แล้วงงไม่เข้าใจเหมือนกัน งงๆนะจ้า มองเห็นไหมอ่ะแล้วเราจะไปสู้อะไรเขาไหววะ เรามันเป็นเหล่าคนไทยนะคะเดี๋ยวเขาจะรอส่งทีมที่ทหาร งงนะจ๊ะ อันนี้มันอยู่มุมอีกฝั่งหนึ่งอ่ะตอนแรกเขาไม่ให้ผ่าน โอ้คนเยอะมาก ดูคนดิ แล้วฉันมาทำอะไรที่นี่ ตอนนี้งานก็จบไปแล้วนะคะ กลุ่มทหารนะคะก็ กลับกันไปแล้วแล้วคนเยอะมากอีฉันไม่รู้วันนี้มีงานนะสุดปังพระราชวังบักกิงแฮมข้างหลังเรานะคะทรงพระเจริญ และนี่ก็เป็นวงเวียนนะคะเปิดให้คนขึ้นมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายรูปจากด้านบนกันแล้วมุมเนี้ยก็จะสามารถมองเห็นลอนดอนอายฝั่งนู้น แล้วก็มีบิ๊กเบนอยู่อีกฝั่งหนึ่งได้เลยค่ะอยู่ใกล้ๆสถานที่สำคัญสำคัญหมดเลยเมื่อกี้เห็นบิ๊กเบนแล้วแต่ว่าไม่รู้อยู่มุมไหนวะ พระราชวังแบบสูงนะคะ สวย เฮ้ยเนื่องจากแบตจะหมดค่ะเมื่อกี้ก็เลยปิดกล้องแล้วก็เดินมานะคะตอนนี้ถึงที่เวสต์มินสเตอร์แล้วนะคะสวยมากๆเลยเดี๋ยวถ่ายรูปกลุ่มกันก่อนสวยมาก เราอยู่กลางสามแยกสี่แยกห้าแยกหนึ่งโอเค แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นลอนดอนอายต่อนะคะ นี่นะคะเมื่อกี้สามแยกตรงนั้นเดินมาอีกจิ๊ดเดียวเจอบิ๊กเบนเลย สวยงามมากเพราะวันนี้แดดส่องแล้วแบบสีเหลืองทองอลามคนเยอะมากนี่ก็คือแอบบี้เมื่อกี้นี้นะคะอีกฝั่งหนึ่งกลุ่มคนไทยคนแรกนะคะ นะคะมันก็จะเป็นอะไรแบบเนี้ย แบบเนี้ยโอ้ยวันนี้วันอาทิตย์ลืมมา ใหญ่มากสวยมาก ตรงนี้นะคะบิ๊กเบนใช่ไหมหันหน้ามาทางนี้ ชึบถึงลอนดอนอายแล้วค่ะ คนเยอะมากข้างหน้านะคะเป็นวอเตอร์ลูนะคะเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นกัน และดิฉันที่แบตจะหมดนะคะ ก็พาน้องๆเดินไปถึงลอนดอนอายแล้วค่ะ ตอนนี้ต่อไปนะคะ เราจะเดินข้ามสะพานที่ Millennium Bridge นะคะ แล้วก็ไปที่ลอนดอนอายกันจ้า นี่นะคะ อากาศดีมากๆนะคะ เรากำลังเดินไปที่ ลอนดอนอายค่ะ มีบิ๊กเบนอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็มีลอนดอนอายอยู่ข้างๆนะคะ ว้าวแต่คนประมาณ 10 ล้านคนนะคะ ตรงเนี้ย มาดูกับความยิ่งใหญ่นะคะ ใหญ่มาก ใหญ่มากค่ะทุกท่านลอนดอนอาย ไม่แน่ใจนะคะว่าแถวเรายาวขนาดไหนนะคะ สามารถขึ้นไปถ่ายรูปบนนู้นได้ด้วยอะ แต่ก็น่าจะต้องเสียตังค์ถ่ายรูป ใหญ่มากมาก Hi เมื่อกี้ส่งเด็กๆขึ้นลอนดอนอายไปแล้วนะคะ จองตั๋วแบบออนไลน์จะถูกกว่าจองตั๋วที่หน้านะคะ ยังไม่ได้ขึ้นต่อแถวอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็จะไปที่ในเมืองกันก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปเดินแถวๆไชน่าทาวน์หาอะไรกินง่ายๆจ้าไปแถวๆโซโหนะคะ นี่ก็แบบวิวเมืองสวยๆ คนเยอะๆ คนเยอะมากๆ มากๆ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 สวยอ่ะ มีลอนดอนอายอยู่ข้างหลังเราตรงนี้สวยมากเลย ก็คือแบตหมดยิ่ง ตอนนี้กลับบ้านกันแล้วนะคะ นั่งอยู่ข้างมาค่ะ ขอปิดคลิปวันนี้ไปเพียงเท่านี้เลยค่ะบ๊ายบาย GoPro แบตหมดยิ่ง ไป